สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ เรื่องเล่าจากอัลกุรอานโดย อาจารย์มุบาร็อก มะหะหมัดซอและห์
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาความจำเริญจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ โปรดประสบกับพี่น้องผู้ศรัทธาที่กำลังติดตาม รับชมและรับฟังช่วงรายการเรื่องเล่าจากอัลกุรอานทุกท่านนะครับ พี่น้องได้ติดตามรายการนี้เป็นประจำนะครับจากสถานีวิทยุเสียงอิสลามนะครับซึ่งในเวลานี้เนี่ยเราก็ได้กำลังพูดคุยกันนะครับได้นำเรื่องเล่าที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเล่าเอาไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเล่าถึงนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามนะครับในตอนที่ผ่านมานะครับ อัลลอฮ์ก็ได้เล่านะครับถึงท่านหญิงดุไลเคาะนั้น ได้แก้ข้อครหานะครับที่บรรดานางสนมนะชาวเมืองเนี่ยได้หากล่าวหาว่าเธอนั้นเป็นคนที่บ้าผู้ชายนะครับได้เป็นคนที่ หลงไหลนะครับได้ปลื้มนะท่านหญิงดุไลเคาะก็เลยเชิญ เอาท่านนบียูซุฟเนี่ยนะ เชิญบรรดานางสนมเหล่านี้เนี่ยมาที่บ้านแล้วก็ให้นบียูซุฟเนี่ยออกมาแล้วก็แจกมีดนะแจกมีดคนละอันด้วยกันแล้วก็ให้เอาผลไม้มาปอกพอเรียกนบียูซุฟออกมาพอพวกนี้เห็นนบียูซุฟก็เป็นไงตัดนิ้วนะครับตัวเองแล้วก็สบถออกมาวันนี้ไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาแล้วเนี่ยความหล่อนะครับพี่น้องครับอันนี้เนี่ยนะหลายๆคน เวลาพูดถึงนบีก็จะมองนบีเป็นอะไรเป็นแง่เป็นมุมกัน นะครับแต่ว่าไอ้สิ่งที่จุดประสงค์มองคือมองถากๆไปเองว่าถ้าอยากหลอนต้องหลอนเหมือนนบียูซุฟนะไปพยายามหาดูอ คนก็กำลังดูอของนบียูซุฟมาเพื่อจะให้คนไหลคนหลงเหมือนกับที่พวกนางเหล่านี้เนี่ยหลง นะครับพยายามแต่ว่า ใช้ถักๆนะใช้แบบถักๆจุดประสงค์ ถักๆนะครับที่อัลกุรอานนั้นได้วางเอาไว้นะครับแต่ว่าที่กุรอานได้วางจุดประสงค์เอาไว้ที่ถูกต้องนั่นก็คือที่ พระองค์นั้นต้องการที่จะให้เราเนี่ยใช้นะครับหลักการใช้ชีวิตที่แบบ อยู่ในความยำเกรงอยู่ในความตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างถูกต้อง นั่นเองนะครับแต่ว่าเรากับ ถ้าอยากจะรออยากจะงดอยากจะงามว่าลองไปหาซิว่าดูออนบียูซุฟนี่มีดูออะไรดีผู้หญิงถึงได้หลงไหลอย่างนี้นะครับ อันนี้ เราอะไรเรา มองเขาเรียกมองในแง่มุมที่ไม่ถูกต้องกับที่อัลกุรอานได้เล่าเรื่องราวของนบียูซุฟเอาไว้ให้กับพวกเราให้พวกเราได้ฟังนะครับ ทีนี้ในตอนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็เป็นที่ประจักษ์แล้วว่า บรรดานางเหล่านั้นเนี่ยนะครับหลงไหลนบียูซุฟแล้วก็ความงดงามของท่านนบียูซุฟอะลัยฮิสสลามเนี่ยเป็นเหตุนะครับในขณะที่ ในการที่เป็นฟิตนะห์ที่เกิดขึ้นและท่านนบียูซุฟเองก็มองเห็นนะครับดังกล่าวว่านี่มันเป็นเรื่องจริงแล้วพอเห็นเนี่ยพี่น้องเคยเห็นไหมเวลาดาราเขาเห็นเวลาผู้คนเวลาเห็นดาราเนี่ยนะตัวเนื้อมันเต้นตัวเนื้อมันสั่นมือสั่นปากสั่นอยากจะเข้าใกล้อยากจะอยู่ใกล้อยากจะกอดอยากจะเกาะแขนอยากจะถ่ายรูปนั่นแหละนะพี่น้องเรามองเอาก็แล้วกันและนบียูซุฟเนี่ยหล่อกว่าพวกดาราเกาหลีหล่อกว่าพวกดาราต่างๆเหล่านี้พี่น้องเห็นไหมว่าพอเวลา มีเครื่องมาลงเคยนะครับผมเคยเดินทางไปช่วงจังหวะพอดีเลยเนี่ย ถามว่าเอ๊ะทำไมวันนี้ที่สนามบินนี่คนเยอะผิดปกติ เต็มไปหมดเลยนั่งแล้วก็ถือแผ่นป้ายถืออะไรดาราเกาหลีจะมา ใครที่มันดังๆเลยนักร้องนะครับจะมานั่นน่ะความคลั่งไคล้นะมันเป็นอย่างนั้นมารอกันนั่นแหละแล้วก็มันจะหล่อได้ครึ่งนบียูซุฟเราไหมไม่ได้หรอกเพราะว่าทั้งโลกใบนี้เนี่ยส่วนเดียวเท่านั้น นะครับทั้งโลกใบนี้คือส่วนเดียวความงามของนบียูซุฟเท่านั้นอยู่ที่นบียูซุฟอีก90กว่าส่วนจะงามขนาดไหนล่ะ คนยังคลั่งไคล้ขนาดนี้เนี่ยนะครับมันบ้ามันคลั่งไคล้ขนาดนี้ ในการที่จะไปฟังไปหาไปดูนะครับไปเกาะแขนไปจับแก้มไป เอาผ้าไปซับหน้าอะไรก็แล้วแต่ที่ทำที่แสดงออกถึงความหลงไหลถึงความคลั่งไคล้นะซึ่งเป็นฟิตนะห์ทั้งหมดนบียูซุฟก็นี่แหละผู้หญิงในอดีตก็จะทำกับนบียูซุฟนี่ประมาณอย่างนี้ที่ผมได้ถ่ายทอดให้พี่น้องเนี่ยนะครับเห็นแล้วมันเขาเรียกอกสั่นขวัญแขวนมันระริกระรี้อยากจะใกล้ไปหมดนะครับนบียูซุฟก็เห็นแล้วว่ามันเป็นอะไรนี่มันเป็น ฟิตนะห์อย่างแน่นอนเลยนะครับนบียูซุฟก็เลยขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากออิลันในสภาพที่นบียูซุฟกล่าวว่าร็อบบิซิจนูอาฮับบูอิลัยยะ โอ้อัลลอฮ์จ๋านะอัลลอฮ์เล่าไว้นะว่านบียูซุฟกล่าวอย่างนี้ร็อบ โอ้อัลลอฮ์จ๋าอัสซิจนูอาฮับบูอิลัยยะ เรือนจำ หรือคุก ทันสถานทันทสถานนั้น อาฮับบูอิลัยยะ อาฮับบูอิลัยยะนะเป็นที่ที่อะไรฉันรักฉันปรารถนามากกว่า มิมมายะดอูนานี จากสิ่งที่ พวกเขาเหล่านั้นได้วอนขอจากสิ่งที่พวกเขาเหล่านั้นได้เรียกร้องฉัน นะ ไปอย่างมันวะอิลลาตัสริฟอันนีไกดะฮุนนะ หากมาดแม้นว่า พระองค์นั้นไม่อะไรไม่ผลักดันไม่เปลี่ยนแปลง ให้ เล่ห์เหลี่ยมของนางเหล่านั้นออกไปจากฉัน อาซอบบุอิไลฮินนะวะอากุมมีนะมีนันยาฮิลีนแน่นอนนะ ให้ฉันได้ไปประสบกับนางเหล่านั้นไปเผชิญหน้ากับนางเหล่านั้นว่าอากุมมีนันยาฮิลีนแน่นอนเลยฉันก็จะเป็นหนึ่งจากบรรดาผู้ที่โง่เขลาบรรดาผู้ที่โฉดเขลาเบาปัญญาคือเลอะเทอะไม่รู้ไปถ้าหากว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ปกป้องฉันให้พ้นจากเล่ห์เหลี่ยมของนางเหล่านั้นเห็นไหมนบียูซุฟเป็นไงขอดุอาทั้งที่ถ้าณเวลานั้นพี่น้องครับนบียูซุฟจะใช้ความงามความเฉิดฉายหลอกคนโน้นทีนอนกับคนนี้ทีไปอยู่กับคนนั้นทีทำได้ไหมด้วยกับความงามด้วยกับความเสน่ห์ความมีเสน่ห์ความน่ารักความน่าหลงไหลของนบียูซุฟในพระสิริโฉมของนบียูซุฟนะครับ ถ้าจะใช้โอกาสนั้น ตักตวงความสุขความเสน่หาให้กับตัวเองเนี่ยทำได้ไหม ทำได้นะครับสามารถที่จะทำได้แต่ว่านบียูซุฟไม่ทำ นะครับนี่จึงชี้เห็นว่าการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงเล่าเอาเรื่องของนบียูซุฟมาเล่าให้ฟังเนี่ยต้องการที่จะบอกไว้ว่ายูซุฟเนี่ยนะขนาดว่าอะไรความชั่วร้ายล้อมตัวหมดแล้วแล้วมันก็สามารถที่จะทำความชั่วนั้นได้โดยที่คนก็ยอมด้วยนะทำแล้วไม่ติดคุกด้วย ทำแล้วก็ยอมเนี่ยนะคนเขายอมให้ยูซุฟเนี่ยทำทั้งหมดเลยยอมที่จะสละเนื้อสละตัวให้กับนบียูซุฟเพราะความงามเนี่ย นะ โอกาสมาถึงขนาดนั้นแล้วนบียูซุฟยังไม่เอาเลย ถ้าจะทำนะไม่ติดคุก นะครับ ไม่เจอข้อหาพรากผู้เยาว์ข่มขืน เขาเรียกขืนใจไม่เจอข้อหาใดๆทั้งสิ้นแต่ทำไหมไม่ทำ นะครับ แล้วก็ที่ไปติดคุกนะทำไมล่ะก็ติดคุกเพราะไม่ทำไง เห็นไหมครับเราจะเห็นว่าคนธรรมดาทั่วไปเนี่ยที่ติดคุกทำไมอ่ะเพราะข่มขืนติดคุกเพราะว่าอะไรเพราะว่าพรากผู้เยาว์ติดคุกในกรณีเรื่องชู้สาวอย่างนี้ก็นี่แหละที่ไปติดคุกเห็นไหมข่มขืนเขาฆ่ากระทำชำเราเขาต่างๆเหล่านี้นั่นติดคุกด้วยกับ อะไรด้วยกับการทำความผิดอย่างนี้คดีการทำคดีอย่างนี้แต่ที่นบียูซุฟติดคุกนะพี่น้องเห็นไหมนี่คือมุมมองที่แตกต่างกันไงว่าที่ยูซุฟเขาติดคุกที่นบียูซุฟติดคุกเนี่ยติดเพราะอะไรติดเพราะไม่ทำชั่ว แล้วก็ทำไมติดล่ะ แล้วก็ทำไมต้องไปติดด้วยล่ะก็เพราะว่าอะไรล่ะเพราะว่าในวันนั้นเนี่ยนะ เขาเรียกการพิสูจน์หลักฐานความชั่วในอดีตเนี่ยนะเมื่อหลายพันปีก่อนถ้าหากว่าจะนับจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาหาพวกเราเนี่ยก็ 1,400 กว่าปีแล้วก็ไล่ขึ้นไปข้างบนละไปนบีมูซานบีอีซานบียายานบีซักริยาไล่ขึ้นไปกว่าจะไปถึงนบียูซุฟเนี่ยอีกกี่พันกี่หมื่นปี เห็นไหมครับเพราะฉะนั้น ถามว่ากล้องวงจรปิดมีไหมไม่มีนะครับกล้องวงจรปิดก็ไม่มีการพิสูจน์หลักฐานมีไหม ไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ทำไมนบียูซุฟถึงได้ติดคุกล่ะเขาก็พิสูจน์กันแค่เพียงว่า ถ้าหากว่านบียูซุฟเนี่ยนะ เป็นคนที่ผิดแล้วก็เสื้อเนี่ยต้องขาดข้างหน้า เพราะว่าอะไรนบียูซุฟไปปั้มภรรยาของขุนคลัง ของอียิปต์คนนี้ต่อสู้กันในช่วงชุลมุนก็จะต้องอะไรเสื้อจะต้องดึงถูกดึงขาดในข้างอะไรข้างหน้าท่านนบียูซุฟเป็นฝ่ายจู่โจมนะครับแต่ปรากฏว่าอะไรเสื้อมันขาดข้างหลังอันนี้อัลลอฮ์เล่าไว้ในอัลกุรอานเลยนะรายละเอียดในเรื่องนี้เนี่ยนะครับการพิสูจน์หลักฐานรายละเอียดเนี่ยอัลลอฮ์เล่าไว้เลยถ้าหากว่าอิงกุดดามินดูบุริฮินนะนะถ้าหากว่าเสื้อขาดข้างหน้านะก็แปลว่านางผิดนบียูซุฟนั่นถูก อยู่เป็นฝ่ายอะไรซอดีกีนเป็นฝ่ายอยู่บนสัจธรรมบนความถูกต้องแต่ถ้าเสื้อผ้าขาดอะไรข้างเสื้อผ้าขาดข้างหน้านั้นนบียูซุฟผิดผู้หญิงคนนี้ถูกถ้าเสื้อผ้าขาดข้างหลังนบียูซุฟนั้นอะไรถูกผู้หญิงผิดเพราะว่าถูกจู่โจมนบียูซุฟหนีก่อนเพราะว่าหนีไปที่ประตูกุรอานเล่าฉากนี้เอาไว้เนี่ยนะครับอย่างละเอียดเลยหนีไปที่ประตูก็คว้าเสื้อไว้ได้เสื้อก็ขาดติดมือออกมานะครับเพราะฉะนั้นผลจากการพิสูจน์เนี่ยขุนคลังก็เรียกมาซักเขาเรียกสอบสวนกัน จนความจริงเนี่ยประจักษ์แล้วนะครับก็บอกว่ายูซุฟเอ้ยรู้นะตามหลักฐานนะรู้แจ้งเห็นจริงแล้วว่าเองน่ะเป็นคนที่ถูกนะ เมียของข้าเนี่ยผิดแต่ว่าถ้าหากว่าจะตัดสินไปตามจริงๆเนี่ยนะข้าก็ไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนเห็นไหม เมียทำบัตรสีแบบนี้เนี่ย เมียทำบัตรสีแบบนี้แล้วข้านี่เป็นคน มีหน้ามีตาในสังคมแล้วมีเมียที่เป็นพฤติกรรมอย่างนี้เนี่ย ก็ยังรับไม่ได้กับข้อครหาของสังคมเพราะนั้นแกผิดเถอะนะยูซุฟแกช่วยเป็นคนผิดหน่อยเห็นไหมเพราะนั้นกรณีที่ว่าทำไมนบียูซุฟถึงได้ติดคุกเนี่ยติดในกรณีอะไรเป็นแพะ นะครับเพราะเรื่องแพะเรื่องจับเรื่องมันไม่ใช่เพิ่งมามีในปัจจุบันนี้ไอ้คนไม่ผิดแล้วไปติดคุกอะนะครับไปติดแทนกันอะมันไม่ใช่เพิ่งมีมันมีมาตั้งแต่ในยุคของนบียูซุฟแล้วนะครับดังนั้นเอ็งช่วยไปเป็นคนผิดเถอะไหนๆเอ็งก็ เจริญเติบโตมาเลี้ยงดูปูเสือมาให้ข้าวกินมาตอบแทนบุญคุณซะหน่อยนึงเถอะตรงนี้นะไปอยู่ในคุกไม่นานเดี๋ยวเอ็งก็ออกมาเห็นไหมนบียูซุฟก็เลยบอกว่าอะไรไปอยู่ในคุกดีกว่าเพราะถ้าอยู่ข้างนอกเจอแต่เรื่องฟิตนะห์ เห็นไหมครับนี่คือข้อคิดหนึ่งละที่อัลกุรอานได้เล่าเอาไว้ให้ฟังนะครับแล้วก็บอกรายละเอียดเลยนบียูซุฟเนี่ยบอกกับเราว่ากอละร็อบบิสซิจนุอะฮับบุอิลัยยะมิมมายะดะอูนานีอิลัย ว่าถ้าหากว่าโอ้อัลลอฮ์จ๋าหากว่ารายการไปอยู่ในคุกเนี่ยนะแล้วมันปลอดภัยจากฟิตนะห์ปลอดภัยจากความชั่วอยู่ในคุกแล้วไม่ได้ทำความชั่วนั้นคุกก็เป็นที่รักฉันปรารถนาที่จะไปอยู่ในคุกเนี่ยดีกว่าที่จะอยู่ข้างนอก มีแต่ความสับสนมีแต่ความวุ่นวายพี่น้องเห็นไหมครับเพราะฉะนั้น ถามว่าทำไมนบียูซุฟถึงได้ติดนะ เข้าไปอยู่ในเรือนจำในทัณฑสถานก็เพราะว่าอย่างนี้ไง เพราะอย่างนี้ไง นะพิสูจน์หลักฐานจะไปเปิดกล้องดูไม่มีกล้องหรอกก็ดูจากหลักฐาน แวดล้อมนั่นแหละนะว่าเสื้อมันขาดก็รู้ว่าถูกอ้าวแล้วถูกแล้วก็ทำไมถึงต้องติดล่ะก็นี่ไงเป็นแพะไง นะครับอันนี้ก็เป็นอีกช่วงตอนหนึ่งและพี่น้องก็จะได้รับคำสอนนะครับสาระจากเรื่องเล่าที่อัลลอฮ์ได้เล่าเอาไว้นะว่าดูยูซุฟเห็นไหมอยู่เจอชั่วแต่ไม่ทำชั่ว เจอชั่วแต่ก็ไม่ทำชั่วแล้วก็เป็นคนดีแต่ก็ติดคุกได้นะและเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เนี่ยดูความครอบคลุมของอัลกุรอานว่าในปัจจุบันเนี่ยมีไหมที่คนที่ถูกเนี่ยกลับต้องไปอยู่ในคุกแต่คนที่ผิดนั้นลอยนวล นะครับมันก็เป็นเรื่องเล่าที่ครอบคลุมในสถานการณ์เพราะว่าอัลกุรอานพี่น้องต้องเข้าใจอย่างนี้นะว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเล่าเอาไว้เนี่ยพระองค์ทรงรู้ถึงวิถีชีวิต รู้ถึงเขาเรียก การดำเนินชีวิตนะของสัจธรรมของการใช้ชีวิตของมนุษย์รู้ล่วงหน้ารู้อย่างครอบคลุมเอาไว้หมดแล้วว่ามันจะต้องมีเกิดขึ้นแล้วก็เมื่อหลายพันปีก่อนนบีเนี่ยนะครับมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะมาเกิดเนี่ยมันยังมีเหตุการณ์อย่างนี้ได้เราเนี่ยอยู่ในยุคใน อะไรในชุดในยุคประสบนิกรของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับเราก็ยังเจอ นะครับเราก็ยังได้มาเจอเพราะนั้นเชี้เห็นถึงความครอบคลุมของอัลกุรอานว่าตันซีลุมมิรร็อบบินอาลามีนเป็นสิ่งหนึ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบอกว่าประทานมาจากอัลกุรอานไม่ว่าเราจะเมื่อมันเป็นประทานอัลกุรอานสิ่งที่ถูกประทานมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าเราจะคิดเราจะค้นเราจะทำอะไรก็แล้วแต่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าเป็นร็อบบุนนาสเป็นพระผู้อภิบาลแห่งมนุษยชาติพระองค์ทรงรู้ถึงธรรมชาติวิสัยของมนุษย์และรู้ถึงอนาคตของมนุษย์ไม่ว่ามนุษย์จะพูดอะไรไม่ว่ามนุษย์จะคิดอะไรขึ้นมาก็แล้วแต่นะครับ จะไม่ออกนอก วิถีของอัลกุรอานเลย ขออนุญาตยกตัวอย่างอีกเรื่องหนึ่งนะครับพี่น้องครับพี่น้องเมื่อเดือน2เดือนก่อนเนี่ยพี่น้องได้ยินคำว่าโครงการคนละครึ่งไหม นะพี่น้องได้ยินไหมโครงการคนละครึ่งคนละครึ่งนะครับเราได้ยินกันจนกระทั่งชินหูนะครับแต่ว่าพี่น้องรู้ไหมว่าเป็นโครงการที่มนุษย์ตั้งขึ้นมาแล้วก็คนเนี่ยอยากจะเข้าไปอยู่โครงการนี้กันเยอะเลยนะครับอดหลับอดนอนไปในการที่จะไปเข้าโครงการนี้นะครับ บางคนถึงกับต้องซื้อโทรศัพท์ใหม่โทรศัพท์เก่าเข้าโครงการไม่ได้อยากจะเข้าไปอยู่ในโครงการนี้เพราะว่าโครงการนี้ต้องสแกนหน้าโทรศัพท์เก่าสแกนไม่ได้ไม่มีสแกนนะครับไม่มีแอปแบบนี้ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องซื้อโทรศัพท์ใหม่เพื่ออยากจะเข้าโครงการคนละครึ่งพี่น้องรู้ไหมว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยจัดโครงการนี้เนี่ยนะ เอาไว้ในซูเราะห์ฟาติฮะห์เนี่ย 1,400 กว่าปีแล้ว โครงการคนละครึ่งพวกเราไม่เคยรู้และไม่มีใครอยากเข้าเลยนะครับ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกอซัมตุสซอลาตะบัยนีวะบัยนะอับดีนิสไฟนี่ พระองค์ทรงกล่าวว่า เรา นะเป็นหะดีษกุดซีนะกอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอลัลลอฮุตะอาลาท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกล่าวว่า กอซัมตุสซอลาตะบัยนีวะบัยนะอับดีนิสไฟนี ฉันได้แบ่งซอลาแบ่งละหมาดหรือแบ่งสุเราะห์ฟาติฮะห์ซึ่งเป็นสุเราะห์ที่ต้องอ่านประจำในละหมาดเนี่ยเป็นเลยเรียกสุเราะห์ฟาติฮะห์ว่าเป็นเรียกว่าซอลานะฉันเลยแบ่งซอลาเอาไว้เนี่ยคนละครึ่งเอาไว้ นะแบ่งเอาไว้ระหว่างฉันกับระบ่าวของฉันแบ่งคนละครึ่ง โครงการนี้ คนละครึ่งเอาไว้ที่ไหนฟิสซอลากอซัมตุสซอลาตะไบนีวะไบนะอับดีนิสไฟนี่ฉันแบ่งซอลาเอาไว้คนละครึ่งนะระหว่างฉันกับเราระหว่างบ่าวของฉันเนี่ยคนละครึ่งเอาไว้นะและอัลลอฮ์บอกว่าอิซากอลัลอับดุอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนเวลาบ่าวของข้าเขาอ่านสุเราะห์ซอลาเนี่ยสุเราะห์ฟาติฮะห์เนี่ยอ่านตรงอายะห์ที่ว่าอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามี นกอลัลลอฮุอัลลอฮ์จะบอกว่าฮามิดานีอับดีบ่าวของข้าเขาสรรเสริญข้าละวะอิซากอลัลอับดุเวลาบ่าวของข้ากล่าวว่าอัลรอฮ์มานิรรอฮีมกอลัลลอฮุ เวลาบ่าวของข้าเขาอ่านว่าอัลรอฮ์มานิรรอฮีมอัลลอฮ์ก็จะกล่าวว่า อัสนาอะลัยยะอับดีนี่บ่าวของข้าเขาสรรเสริญข้าอีกแล้วนะ วะอิซากอลัลอับดุมาลิกิยามิดดีนเวลาบ่าวของข้าเขาอ่านไปถึงอายะห์ที่ว่ามาลิกิยามิดดีนกอลัลลอฮุอัลลอฮ์ก็จะกล่าวว่า มัจยดานีอับดีนี่บ่าวของข้าก็ให้ความยิ่งใหญ่กับข้าอีกแล้วนะมอบโอนกรรมสิทธิ์ที่แท้จริงเนี่ยให้กับข้าอีกแล้วนะวะอิซากอลัลอับดุอียากะนะอบุดุวะอียากะนัสตะอีนเวลาบ่าวของข้าอ่านว่าอียากะนะบุดุวะอียากะนัสตะอีนกอลัลลอฮุฮาซาบัยนีวะบัยนะอับดีนี่ถึงตรงนี้แล้วนะที่มันเป็นช่วงที่แบ่งคนละครึ่งระหว่างข้ากับระหว่างบ่าวของข้าพี่น้องครับ โครงการคนละครึ่งของอัลลอฮ์ยังไม่จบนะพี่น้องต้องติดตามในตอนต่อไปนะครับวันนี้รายการเรื่องเล่าจากอัลกุรอานคงต้องยุติเอาไว้ด้วยกับเวลาเพียงแค่นี้วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะซอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์มุบาร็อก มะหะหมัดซอและห์ ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม